ก็หายเสียใจอยู่เด้
เสือกในที่นี้แปลว่าดัน แต่ว่าเสือกที่เผือก เผือก เผือกที่แปลว่าไปยุ่งนะคะคำว่ายุ่งเนี่ยมีคำง่ายๆ ให้จำไว้ก็คือคำว่า nosy nose เอาจมูกเข้าไปยุ่งจุ้นเรื่องของชาวบ้านเขาจะบอกว่า nosy นะคะเสือกอันนั้นเสือก แต่ว่าเสือกในความหมายตรงนี้หมายความว่าดัน ฉันดันจริงเป็นคนจริงจังนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮามาเอ่ออยู่เขาใหญ่กันเด้อค่ะ เขาใหญ่คนเขาใหญ่ขอสวัสดีคนโคราชเด้อค่ะ สบายดีกันไหม ยังไม่ได้กินปลาร้าจกสะเอะเลยเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน <laughs> อยู่โคราชก็ต้องเป็นโคราชกันเอง ใช่ไหมคะนะคะ เป็นคนโคราชกันเองอ่าเพลงนี้เป็นเพลงชื่อว่าเพลงขอบใจเด้อนะคะของศิลปินสารสานศิลป์นะคะเพื่อนห้องมวลนุ่มเสียงนุ่มเด้อค่ะแล้วก็เนื้อห้องทำนองของเอ่อคุณปรีชาปัดไพ่อีกละค่ะ แล้วก็ผู้เดิมเด้อค่ะสิเก่งอีหลีในการเรียบเรียงเด้อค่ะ คุณจินนี่ผู้ไทยเพิ่นเรียบเรียงได้นุ่มนวลอีหลีเด้อข่อยมักมักเพิ่นเด้อค่ะอยากพ้อแท้ๆเลยควบคุมการฮ้องโดย Dream ผู้ไทยเรคคอร์ดแล้วก็ควบคุมการผลิตโดยเฮียปองไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะเฮามาเริ่มกันเลยเด้อค่ะ ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่งนะคะ ขอบใจนะที่ทำให้เราไม่เหงามาช่วงหนึ่ง ขอบใจนะ thank you ง่ายๆเลยนะคะ appreciate เป็นคำยากนะคะคำง่ายๆก็คือขอบใจนะ thank you appreciate นะคะจื้อไว้ใส่นะคะ thank you อะไร for making me ทำให้ฉัน for making for พอใช้คำว่า for ปุ๊บ ศัพท์ที่ตามหลังจะต้องเป็น verb เติม ing making หรือ for doing something นะคะทำอะไรให้ก็เป็นคำนาม เมื่อ verb เติม ing จะกลายเป็นคำนามด้วยค่ะ for making me not lonely for a while นะคะทำให้ฉันไม่เหงา not lonely for a while a while ก็แปลว่าช่วงหนึ่งนะคะ thank you for making me not lonely for a while นะคะ มีคำว่าขอบใจในประโยคถัดมาอีกนะคะก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ และขอบใจนะที่มีถ้อยคำซึ้งๆ กะขอบใจเด้อและขอบใจนะที่มีถ้อยคำซึ้งๆคำว่าซึ้งๆในที่นี้นะคะจะใช้คำว่า touching touching มันแปลว่าสัมผัสได้ สัมผัสเข้าไปถึงใจ heartfelt touch ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้อีกคำหนึ่งก็เป็นบอกว่า thank you for the touching words ที่ปลอบใจยามบ่มีไผ ที่ปลอบใจเมื่อไม่มีใคร You comforted me when I had no one. Comforted, comfort แปลว่าทำให้สะดวกสบาย สะดวกหรือสบายนะคะ ก็คุณทำให้ฉันสบายใจอ่ะ You comforted ก็เป็น verb เป็นกริยาช่องในอดีต ก็คือเติม ed เป็น comforted comforted me คุณปลอบใจฉันทำให้ฉันสบายใจ when I had no one, when I had no one, when I had nobody เมื่อฉันไม่มีใครเลยนะคะ จะมีอีกคำหนึ่งก็คำว่า consolate นะคะ consolate แปลว่าปลอบขวัญ ปลอบใจ You consolated me when I had nobody ก็ได้นะคะ เป็นคนเทาๆ ออกจะเงาเงาคำว่าเทาๆ คือมีระหว่างสีดำกับสีขาว นั่นคือความชัดเจน สีดำก็ชัด สีขาวก็ชัด แต่เมื่อสองสีมาบวกกันกลายเป็นสีเทาๆ จึงไม่มีความชัดเจน เมื่อไม่ชัดเจนก็ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกก็นิ่งๆ นะคะ เป็นคนไม่แสดงออก being a non-expressive express คือการแสดงออก เติมคำว่า non ข้างหน้าก็คือไม่ ไม่แสดงออก being ก็คือการเป็นอยู่คือ being a non-expressive person ตรงนี้เราจะตัดคำว่า person ไปใส่ข้างหลังนะคะ เหลือแค่ว่า being a non-expressive and somewhat a lonely person somewhat แปลว่าในบางครั้งบางคราวนะคะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้เหงา a lonely person เอา person ละไว้จากคำแรกมาเหลือไว้ที่ท้ายประโยคนะคะ เพราะจริงๆ มันคือสองคำก็คือ being a non-expressive person and being a lonely person พอรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น being a non-expressive and somewhat a lonely person โอเค แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ แต่ไม่มีใครเอาไปใส่ใจ but แต่ no one อีกแล้ว no one, nobody, but no one paid attention. Paid เป็นช่องที่สองกริยาช่องที่สองของ pay pay attention เอาใจใส่นะคะ สนใจฉันหน่อย ใน อี พี สาม E เอ่อ อี พี บาง อี พี ด้วยค่ะที่สอนไปแล้วก็ attention please จื่อได้บ่ค่ะ เพิ่นเอ่อกินข้าวกันอยู่นะคะผู้หนึ่งก็เคาะแก้วป้องป้องขึ้นมาแล้วก็บอกว่า attention please แปลว่าสนใจฉันหน่อยสิจื่อได้บ่ค่ะ อันนี้บ่สนใจนะคะ but no one paid ในอดีต paid attention มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เดนะคะ มาคุยคุยเธอมาคุยคุยกับฉันด้วยแล้วก็หายไป ฉันเสียใจอยู่นะ You came to talk.
And then disappeared. You came to talk and then disappeared. You came ก็ come came come ใช่ไหม You came to talk เธอมาคุยในอดีตใช่ไหม Came to talk and then disappeared. Disappeared ก็คือเติมเสียงเสียง disappear เนี่ย disappear disappear เป็นช่องแรกใช่ไหมคะกริยาช่องแรกแต่เมื่อเป็นอดีต เติม ed จึงกลายเป็น disappeared. You came to talk and then disappeared. I am sorry. I'm sad. ฉันเสียใจ ฉันเศร้าใจ ไอ้คำว่า I am sorry เนี่ย แปลได้ทั้งเสียใจแล้วก็แปลว่าฉันขอโทษก็ได้นะคะแต่ว่าคำว่า I am sad I am sad มีคำอื่นอย่างเช่นคำว่า I am depressed. Depressed จื่อได้บ่ค่ะ เสียงมันเออเออเอออยู่ในคอเฮานี่นะคะ แปลว่าเฮาหูสึก I am depressed เกิดขึ้นที่ตัวเราใช้ให้ถูกด้วยค่ะ หรือจะใช้คำว่า I am blue ฉันเศร้าใจ blue คือที่แปลว่าสีน้ำเงิน สีฟ้า มันแปลได้แม้กระทั่งคำว่า ฟกช้ำ เห็นไหมคะเวลานักมวยโดนต่อย จะมีรอยฟกช้ำนั่นแหละค่ะสี blue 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 แปลว่าเคร่งครัดก็ได้ หรือแปลว่าหยาบคายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า blue ไม่ได้แปลว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเพียงอย่างเดียวนะคะแปลได้หลายอย่างด้วยค่ะ เลือกใช้ตามสถานการณ์ตามโอกาสด้วยค่ะนะคะ แต่ว่า sad เนี่ยแหละ depressed I'm blue I'm sad นะคะ มีคนมาบอกว่าฉัน she's blue ไม่ใช่แปลว่าหล่อนเกิดกลายเป็นเป็นร่างตัวสีฟ้านะคะ ตัวอะไรนะคะ ลืมชื่อไปแล้วนะคะ ตัวประหลาดนั่นนะคะ ไม่ใช่นะคะ she's blue แปลว่าหล่อนเศร้าอยู่ หล่อนไม่ได้กลายร่างเป็นสีฟ้านะคะ คือถูกเทตอนเฮาฮู้สึกดี เหมือนถูกเท คือถูกเท ตอนเฮาฮู้สึกดี ตอนที่เรารู้สึกดี like being left เหมือน I feel like being left ฉันรู้สึกก็ได้ แต่ว่าอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ เหลือแค่ว่า like being left when I feel good เมื่อฉันรู้สึกดี being left left เป็นกริยามาจากคำว่า leave leave left left being left ถูกทิ้ง when I feel good เมื่อฉันรู้สึกดีนะคะ แต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจักอย่าง แต่เขาก็จากฉันไปโดยไม่ได้ล่ำลาเขาในที่นี้ก็หมายถึงเธอนั่นแหละนะคะ อันนี้พูดพร่ำเพ้อลำพันเนาะก็จะบอกว่า but you left you left me but you left me without saying goodbye without any farewell ก็ได้นะคะ farewell ก็เป็นคำที่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นคำหลากศัพท์ขึ้นมานะคะ farewell นะคะ คนละอย่างกับ welfare นะ welfare คือสวัสดิการ แต่ถ้า farewell แปลว่าไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ But you left me without saying goodbye. But you left me without farewell. ใส่ให้ได้ด้วยค่ะ เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง There is hope. Hope ความหวัง but hope is disappeared มาอีกแล้วคำว่า disappeared. But hope is disappeared หายไป หรือจะใช้บอกว่า there is hope มีความหวัง but I lose hope มีความหวังแต่ฉันก็หมดหวังซะแล้ว I lose hope เลือกใช้ นั่งซื่อๆกะหู้ซึกเจ็บ นั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกเจ็บ นั่งอยู่เฉยๆเขาจะบอกว่า sitting still นะคะก็เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะบอกว่า though I am sitting still though แปลว่าแม้ว่าแม้กระทั่ง although ใช้เหมือนกันหมดนะคะ although although though I am sitting still I am hurt. I am ตัวย่อก็เป็น I'm hurt ฉันเสียใจ hurt hurt the feeling นะคะ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายนะคะ เจ็บบ่เคยจำก็ฉันเจ็บแล้วไม่เคยจำย้อนเนื่องจากฉันเป็นคนใจง่ายนะคะอ้าว I never remembered ฉันไม่เคยจำเลย I never remembered ความเจ็บล่ะ the pain the pain the pain คือความเจ็บนะคะ I never remember the pain because I am a gullible person. Gullible แปลว่าคนใจง่ายนะคะ หรือจะใช้อีกคำหนึ่งง่ายๆเลย because I'm easy แต่คำว่า easy ต้องใช้อยู่ในหลายสถานการณ์ ถ้าไปพูดแบบตอนเย็นมีผู้ชายพาไปเที่ยวแล้วก็อยากให้ชวนไปไหน ก็ไปเขาก็บอกว่า she's an easy girl อันนั้นหยาบคายเลยนะคะเป็นเป็นเป็นผู้หญิงใจง่ายอย่างนั้นนะคะใจง่ายใช้คำว่า easy ก็ได้ หรือถ้าบอกว่ากินอะไรดีวันนี้ Oh, I'm easy. I can eat anything. อ๋อ ฉันง่าย ฉันกินได้หมดเลย อันนั้นจะคนละอย่างไม่ใช่เป็นคนใจง่ายนะคะ แต่ว่าถ้า gullible อันนี้ gullible person อันนั้นเป็นคนใจง่ายจริงๆนะคะ I never remember the pain because I am a gullible person. I never remember the pain because I am a gullible person. พอสิฮักไผกับใจอักเสบเพราะเมื่อจะรักใคร ก็มีอาการใจอักเสบ เมื่อจะรักใคร when I love someone when I love someone เมื่อฉันจะรักใครสักคนเนี่ย my heart is inflamed. My heart หัวใจของฉัน is inflamed. Inflamed มันแบบปวดร้าวร้อนเหลือเกินนะเหมือนมันไฟปะทุอยู่ในหัวใจนะมันอักเสบ inflamed นะคะ My heart is inflamed. When I love someone, my heart is inflamed.
เขาก็ไปไปตาม step เขาก็ไปก็คือเธออะเธอก็ไปไปตาม step ไปทีละขั้นตอน หายไปทีละเล็กละน้อย step เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรามาใช้ทับศัพท์กันมานานแล้ว You leave me หรือ you left me นะ จะใช้เป็นประโยคปัจจุบันก็ you leave me ถ้าใช้เป็นในอดีตที่ผ่านมาก็ you left me หรือ you went away went ก็มาจาก go go went gone you go away you went away little by little สังเกตคำว่า little by little เห็นบ่ค่ะ little by little แต่ข่อยเว้าเร็วๆนะค่ะ มันกับฝรั่งเขาเว้าเร็วๆก็สิกลายเป็น little by little หรือ step by step little by little ใส่ใส่บ่อยๆ little เห็นบ่ little by little step by step นะคะ You left me little by little you left me step by step you went away step by step you went away little by little แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี เฮาตัวเรา เสือกจริงจัง เสือกในที่นี้แปลว่าดัน แต่ว่าเสือกที่เผือก เผือก เผือกที่แปลว่าไปยุ่งนะคะคำว่ายุ่งเนี่ยมีคำง่ายๆ ให้จำไว้ก็คือคำว่า nosy nose เอาจมูกเข้าไปยุ่งจุ้นเรื่องของชาวบ้านเขาจะบอกว่า nosy นะคะเสือกอันนั้นเสือก แต่ว่าเสือกในความหมายตรงนี้หมายความว่าดัน ฉันดันจริงเป็นคนจริงจังนะคะ ก็จะบอกว่า but I am very serious แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนจริงจัง about but I am very serious about my feeling นะคะ ฉันเป็นคนจริงจังกับความรู้สึกของฉัน but I am very serious about about เกี่ยวกับ my feeling ความรู้สึกของฉันนะคะขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ ขอบใจนะที่มาทำให้ฉันพร่ำเพ้อ อันนี้ประชดประชัน นิดๆนะคะเพราะมาขอบใจเขาทำไมอะนะบอกว่าแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้ศัพท์เนาะมาอีกแล้วคำว่า thank you for thank you for เติมด้วยคำนามหรือ verb กริยา แล้วก็เติมด้วย ing นะคะนักเรียนนะคะ thank you for making me mad thank you for making me mad ง่ายๆ mad นี่ประสาทเสียเลยนะครับมัวแต่พร่ำเพ้อคร่ำครวญนะคะอาการ mad นี่คือเป็นบ้าใช่ไหม mad ประสาทเสียก็ได้นะคะ thank you for making me mad หรือ thank you for making me raved about you rave rave แปลว่ามันประสาทเสียต้องคอยปั่นป่วนอยู่กับเธอนี่แหละ หรือจะบอกว่า crazy นะคะคลั่ง คลั่งเกี่ยวกับคุณ thank you for making me crazy about you นะคะ อันนี้ใช้ได้หมดนะคะ ถ้าผู้หญิงคนไหนไปอ่อย ให้เขาหอมแก้มเลยนั่นคืออาการที่บอกว่าทำให้เขาเข้าใจผิดว่าคุณเนี่ยรักเขานะคะ แต่ในที่สุดคุณถ้าผู้หญิงทิ้งไปนี่เลยนะคะ เหตุการณ์นี้ก็คือทำให้ผู้ชายเนี่ย crazy about you thank you for making me crazy about you คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ คิดว่าเราเป็นคนสำคัญนะ I thought I thought ฉันคิดว่า I thought ในอดีตนะ think thought thought think ความคิด ฉันคิดว่า I think I thought I thought I was an important person เห็นไหมคะคำว่า important คอยซีว่าสั้นๆ เหลือแค่ว่า important important เพราะว่าเป็นคำที่ฝรั่งทั่วไปเวลาเขาใช้เนี่ยเขาจะตัดประโยคให้มันสั้นลงกระชับขึ้น ก็จะเหลือแค่ important นะคะ They, I thought I was an important person. I thought I was an important person นะคะ I thought I was ฉันเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็นคนสำคัญ An important person ก็คือคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น แต่ความจริงมันก็แค่นั้นเอง ความจริง truth true คือจริงฮะแท้ true อะที่เราชอบพูดกันแท้ true true ทีวีช่อง true อะนะคะ แต่อันนี้ truth truth แลบลิ้นออกมาแตะที่ริมฝีปากนิดนึงนะคะ truth นะคะ But the truth is that's it that's it นั่นแหละ แค่นั้นแหละนะคะ But the truth is that's it that's it ไม่มีอะไรเลยเขาก็แค่แค่คนทั่วไป เราก็แค่คนทั่วๆไป I'm just a normal person ฉันน่ะเป็นคนทั่วๆไป I'm just a normal person แต่ว่าถ้าใช้อีกคำหนึ่ง I am just an ordinary person ordinary จะใช้ an อยู่ข้างหน้าจำได้ไหมคะ ถ้ามีตัวสะกดขึ้นด้วย A E I O U จะต้องใช้ an an ordinary person จื้อได้บ่ค่ะ สอนละเด้อค่ะ ไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อค่ะ I'm just an ordinary person. I'm just a simple person. I'm just a normal person เด้อค่ะ ฉันไม่ได้มีความสำคัญสำหรับเธอ I am not important to her ก็ได้ I am not important to her คุยจบก็ลบทิม เขาบ่ได้เสียดาย คุยจบก็ลบข้อความทิ้ง เธอไม่ได้เสียดายนะคะ After talking, after chatting ก็ได้หมดนะคะ After chatting, you just deleted the messages. You just คุณก็ delete delete ลบ deleted คือช่องในอดีตใช่ไหม deleted our ข้อความ our messages our message ถ้า message ก็เป็นข้อความเดียว แต่มันมีหลายข้อความเท่ากับเติม es เข้าไปมันบอกกับเป็น our messages มีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า text นะคะ text T E X T text ก็คือข้อความ ฝรั่งก็จะบอกว่า text me ส่งข้อความมาหาฉันสิ นั่นก็ได้ textbook อ่านเรื่องราวข้อความเยอะๆนะคะ อ่านข้อมูลรายละเอียดเขาก็บอกว่า textbook นะคะ เคยเห็นบ่ค่ะ textbook เป็นข้อมูลทางวิชาการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะหนาๆก็จะเรียก textbook นะคะ text me ส่งข้อความหาฉัน แต่อันนี้เราจะใช้คำว่า message คำว่า message M E แต่ถ้า massage massage ที่แปลว่านวด M A ตัวหลังเขียนเหมือนกันหมดเลย จื้อไว้เด้อค่ะ นวด นวด massage มี A สองตัว ถ้า message ที่แปลว่าข้อความ มี E ตัวหนึ่งมี A ตัวหนึ่ง ให้นึกถึงคำว่า messenger ผู้ส่งสาร ผู้ส่งข้อความอ่ะประโยคนี้ก็จบว่า after chatting you just deleted our messages you did not regret at all you did not regret at all คุณไม่ได้เสียใจเลย หรือจะบอกว่า you don't feel sorry for the loss of our messages ก็แปลว่า คุณก็ไม่เคยที่จะรู้สึกเสียใจ you don't feel sorry for the lost เห็นไหม for the loss for เติมข้างหลังด้วยคำนาม for the loss ก็การสูญเสีย the messages our messages ข้อความของเราเลยนะคะจำนะ message กับ massage ต่างกันนะคะ massage ต่างกันนะคะเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ในขณะที่เธอลบทิ้งไปแล้ว เราก็เก็บข้อความเหล่านั้นมาปลื้มอ่านไปยิ้มไป I collected the text I collected the text collected เก็บ collect เฉยๆ แล้วเติม ed ก็เป็น collected the the text ก็เก็บข้อความทั้งหมดไว้เลยนะ read it and smile read กริยาช่องแรกช่องสองช่องสามเขียนเหมือนกันหมดที่แปลว่า read อ่าน แต่เวลาออกเสียงออกไม่เหมือนกันกลายเป็น read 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 เพราะฉะนั้นดูด้วยค่ะ เวลาอ่านเฮาหูหูบอกว่าเป็นกริยาปัจจุบันหรือในอดีต ปัจจุบันก็เป็น read ถ้าเป็นในอดีตก็เป็น read ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะอ่านว่า I collected the text read and smiled เติม ed ไปด้วยเด้อค่ะ ประโยคสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบใจนะที่ทำให้เรานั่งร้องไห้ โดยที่เธอไม่ได้คิดอะไร โตนี่คือตัวเธออะโต ตัวเธอไม่ได้คิดอะไรนะคะ Thank you มาอีกแล้ว Thank you for making me cry ประชดใช่ไหม while while ในขณะที่ you think nothing นะคะ ในขณะที่เธอไม่ได้คิดอะไรเลย why you think nothing นะคะเอาละค่ะกระจบเวลาค่ะ เพลงนี้ขอบใจเด้อเนี่ยเป็นเพลงตะหักของวัยรุ่นเด้อค่ะ แต่ว่าข่อย ติดใจตรงที่คุณจินี่ผู้ไทยนี่เพิ่นเรียบเรียงได้เก่งหลายนะคะเรียบเรียงทำนองคำฮ้อง โดยคุณปรีชาปัดภัยก็ ชื่นชมผลงานเพิ่นหลายๆนะคะ ก็ได้เอามาแปลให้น้องๆนะคะได้ฝึกฝนคันบ่เข้าใจตรงใดนะคะ ก็เขียนมาถามทั้งลุมเด้อค่ะป้าฝนสิตอบให้เบิดเลยเด้อค่ะ อยากฟังเรื่องอีหยังหรือว่า คันพัฒนาภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ป้าฝนก็ดีใจนำเด้อค่ะ หวังว่าสิเป็นประโยชน์คันมีความเห็นอีหยังก็เขียนมาบอกป้าแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่เด้อค่ะ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ จื่อได้บ่ค่ะ Flamenco Flamenco dance สวัสดีค่ะ